สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะช่างเนาะ
ครับ ครับ
มื้อนี้ก็มาตามตัวเลขของช่างต่องวดเนาะค่ะ
ครับ
เป็นเลขรัฐบาลเนาะค่ะรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย ครับ
งวดที่แล้วผิดแค่แต้มเดียวเนาะเกือบเข้าสามตัวเนาะค่ะ
ก็แตก3ตัว <coughs> มันมี2วงกลม295 2 295ซื้อตัวเดียว265
ค่ะ
295
ค่ะ
ครับก็มีคนถูกแต่ถูกไม่เยอะ ครับ วันนี้
แต่ถ้ากลับหัวเนาะ
กลับหัวเอา
ค่ะกลับหัวก็ถูก
ถูก ก็ถือว่า มีโชคมีลาภอยู่
ค่ะ
ก็หลายคนอยู่นะครับแต่งวดนี้ก็ได้มาแล้วแต่ว่ามาตรงกับเลขความฝันของปู่ดำด้วย
ค่ะ
รอบนี้ตัด3ตัวเม็ดเดียวกับ2ตัวเม็ดเดียว
อืม
แต่วงกลมตัวเดิมวงกลมตัวไหนชอบออกตัวนั้น
ค่ะ
ครับวงกลมให้3ตัวเม็ดเดียวกับ2ตัวเม็ดเดียว
ค่ะ
ครับตอนนั้นก็เลขกันเฉย
ค่ะแล้วไอ้เลขที่ได้มานี่ก็เป็นมาจากกองฉลากเหมือนเดิมเนาะ
ใช่
อืมมาจาก
ครับ
เขาเรียกอะไรนะ
เลขกูรูสายหวยแหละที่อยู่นั้นครับ
อืมค่ะ
แล้วเราก็มาสรุปว่าเลขความฝันที่เราปู่ดำเมื่อแล้วที่ฝันปู่ดำได้ 95 65แล้วก็เข้ากับเลขทางนู้นด้วยก็เลยมาจับรวมกันแล้วก็ย่อให้เล็กลง
ค่ะ ค่ะ
ครับ งวดนี้ก็ได้มา <coughs> 3ตัวตรงแล้วก็ตรงกับความฝันที่
ค่ะ
ฝันว่าปู่ดำชี้ให้มาขุดหลุมตรงนี้แล้วเจอพระพุทธรูปทองคำ เห็นเลขในพระพุทธรูปละ 97แล้วมีนางกวักที่เจอพระทองคำมา3อย่างคือมีพระพุทธรูป
อืม ค่ะ
กับนางกวักแล้วก็มาเจอพระนาคปรก
ค่ะ
คือเลขมานะ
ค่ะ
เห็น เป็นสีแดงหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปตรงกับเลขที่กองสลากที่มาเลขกองสลากจับมาตัวเดียว
อืม
คือให้มันตรงคือแล้วมันตรงกันบังเอิญ ครับตรงกับเลขปูดำเนี่ยตรงครับ
ค่ะ
คือถ้าเลขออกตัวนี้ คือมีรถแห่
ค่ะ
บนรถแห่ไว้ที่ศาลองค์ดำ
ค่ะ
ครับเรามาดูกันว่าเลขนี้เลขตัวไหน
ค่ะแต่งวดที่แล้วก็ถูกเนาะถูกผู้คนที่เขากลับหัวก็ถูกสามตัวเนาะค่ะ
ว่า ถูก ก็ ถูกทำตัวที่กลับหัว ครับ
593เนาะค่ะกลับหัว
ครับ อันนี้เลข16กันยารัฐบาลไทย
ค่ะ
ครับ งวดนี้ อันนี้เป็นเลขที่ฝันเกี่ยวกับองค์ดำ แล้วก็ตรงกับเลขที่มาจากกองสลาก
อืม ค่ะ
เลขนี้จุดธูปที่องค์ดำ นะครับ43นี่จุดธูปยังไม่หมดนะจะพาไปดู
ค่ะ
ครับนี่ดูก่อน
นี่ค่ะตัวเลข ตัวเลขมาจากกองฉลากคือ
742
74297เนาะแล้วก็
ครับ
832นะคะ
832ครับ
เลขเลขทูปนี่คือเป็น
จุดที่องค์ดำ
จุดที่ปู่องค์ดำเนาะค่ะ
ครับ
นะคะไปตามดู นี่นะคะ
จุดแล้วธูปแตก แต่ยังเห็นเลขอยู่ 432มันดูคิดใกล้ๆครับ
อ๋อนี่ค่ะ ไหนไหน
เดี๋ยวที่ดู งวดที่แล้วได้9559 6556อยู่ตรงนี้
ค่ะอันนี้คือมองไม่เห็นด้วยนี่มันแตกแล้วนี่ค่ะ
แต่เห็นเป็นตัวเลข
แน่นอนแน่นอนโอ้ย
นี่ แต่เป็น432
เห็นบ่ชัดเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันแตกกะ4 432บ่ช่าง
432
ค่ะ432เนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวที่เพิ่นเขียนให้ที่เพิ่นเห็น
ครับ
กันดีกว่าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
นี่เนาะค่ะอันนี้คือศาลเนาะค่ะศาลปู่องค์ดำเนาะค่ะ
ศาลองค์ดำ ที่ให้โชคแข้งจรวดเคยถูกรางวัลที่3แล้วก็ อันนี้พูดตรงมีรางวัลที่2ตอนปีใหม่ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ตอนได้200,000แล้วก็มาถูกรางวัลที่3นี่ออกโทรทัศน์ด้วยออกหลายช่อง
ค่ะ
มีรถแห่มีอะไรเยอะมีหนังมีอะไร
ค่ะ
ถูกจนได้ซื้อหนัง2จอ ก็จากตรงนี้ที่ทำศาลไว้
ค่ะ
ครับก็คือได้เลข ตรงนี้แต่เลขที่กรองมาจากนู้นกับเลขที่ฝันปูงดำอ่ะ คือเลขฝันปูงดำเนี่ย742
ค่ะ
แต่เลขที่กรองมาจากกองสลากก็742มันตรงกันนะ
อืม
ครับแต่เลข97คือเลขตรงฐานพระพุทธรูปที่ฝัน เลขนี้ตรงพระนักปรก
ค่ะ
แต่เลขที่วงกลมไว้แต่วงกลมตัวไหนชอบออกตัวนั้น นอกนั้นเป็นตัวกัน นี่ครับ
ค่ะอันนี้คือเป็นเลขของรัฐบาลไทยเนาะค่ะรัฐบาลไทยวันที่16กันยาเนาะค่ะ
รัฐบาลไทย ครับ
เป็นตัวเลข ทั้งความฝันทั้ง
ครับ
เป็นคำนวณเนาะ
เป็นคำนวณมาตรงกับเลขฝันองค์ดำพอดี
คำนวณ ค่ะ
ครับเป็นเลขฝันองค์ดำอันนี้เป็นเลขธูปองค์ดำก็คือเผื่อเป็นเลขตัวเลือกให้ท่านชอบ
ค่ะ
ครับ ถ้าเลขเรา2 ล้านก็ ค่อยลุ้นกัน
ค่ะ
วันที่8
แต่เลขลาวก็เข้าตลอดเนาะค่ะ
โอ้เข้าตลอดเข้าแบบกำลังฮอตมาก
วันที่5ก็เข้า57เนาะค่ะ
57คนถูกเยอะ
57 ค่ะ
FC โทรมาระนาว
กับรอลุ้นเนาะวันที่ 8
ครับ วันที่8แต่ตอนนี้ก็ลุ้นเลขเอาเลขไทยไปซื้อลอตเตอรี่ไปก่อน
ค่ะวันที่ 8 ค่ะ
ครับก็อย่าลืมอย่าพลาด FC ของช่องนารีภักดี
ค่ะเพชรพารวยเนาะค่ะ
เพชรพารวยนี่ครับ742เลขฝันองค์ดำ
ค่ะ
ตรงกับเลขกองสลากแล้วก็43เลขธูปออกตัวนี้รถแห่มาที่ศาลองค์ดำ
ถ้าออก3ตัวตรง
ออกนี่บนมาลำคณะใหญ่จากศรีสะเกษไปแล้ววันที่14กุมภาที่ศาลองค์ดำมีรถแห่และไม่ใช่ วันที่14กุมภามีงานแก้บนองค์ดำ คณะใหญ่วันที่14กุมภาปีหน้า
14 กุมภา ปีหน้า
อีก 3-4 เดือน
อ๋อค่ะอันนี้คือถ้าเกิดว่าถูก3ตัวตรงเนี่ย
ครับ
จะมีรถแห่
ไหมครับใช่
742หรือว่าใส่432ก็ได้แม่นบ่ค่ะ
432 ก็ได้ท่านี้ก็ได้
อ๋อค่ะ
ออกปุ๊บมารถแห่ทันทีอันนี้บนไปแล้ว
ค่ะถ้า 3ตัวตรงทั้งสองฝั่งเนาะทั้ง
ครับ ฟังไหนก็ได้
832พร้อมเนาะค่ะ
ใช่ครับ
ตัวใดก็ได้ที่อยู่ในนี้เนาะที่มีรถแห่เนาะค่ะ
ครับ รถแห่ครับ
เป็นแนวทางเด้อ FC
ครับ ครับ
นี่เป็นเลขของช่างจรวดเนาะค่ะที่เอามาปล่อยเนาะค่ะเนาะ
ครับ มาปล่อยที่ศาลองค์ดำ
ค่ะ
ครับคือใครที่อยากเพื่อนบ้านก็ <coughs> ติดตามเลขช่างจรวดนี่ครับตัวจริงเสียงจริง
ค่ะ ค่ะ
คุยกันวันนี้เดี๋ยวว่าเอ๊ะ หน้าตาเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ
ที่เพชรพารวย พาดีพักดีเอาไปพูดในช่อง นี่นะตัวจริงเสียงจริง
ค่ะ
ครับเลข2 ล้าน
ผู้ที่ติดตามที่เคยเห็นคลิปก็สิรู้จักเนาะค่ะว่าช่างจรวดเป็นผู้จั่งใดคนจั่งใดเนาะค่ะเนาะ
หน้าตาจังไดครับ
ค่ะ แต่ว่าบางที่นารีภักดีบ่ได้มาถ่ายก็ได้เอาไปเว้าเอาเนาะค่ะเนาะได้ไปเว้าบอกไปเล่าไปเล่า
ก็จะ แมน บอก
ให้
ฟัง
FC สู่กันฟังเนาะค่ะเนาะว่าได้เลขมาแบบใดแบบใดเนาะค่ะเนาะ
เลขทุกเลขมีที่มา
ค่ะ
ครับ ก็คือว่าต้องติดตามใครอยากติดตามช่างจรวดกับปู่ดำก็ ช่องนารีภักดีแล้วก็เพชรพารวย
ค่ะ ค่ะ
ก็ติดตามทุกงวดทุกทั้งเพื่อนบ้านทั้งไทย
ค่ะ
ครับทุกอย่างเป็นแนวทางมีใครรู้แต่เลข 2 ล้านนี่
ค่ะ
กระแสมาแรง
ค่ะซองละล้านกีบเนาะค่ะซองล้านกีบ
โอ้ ครับ
ลาวพัฒนาเด้อค่ะเข้าตลอดเนาะ
ตลอดแล้วก็เลขไทยก็เข้าทุกงวดอะผมว่าผมวงกลมตัวไหนออกตัวนั้น
ค่ะ มันอยู่ที่ดวงของคนด้วยเนาะช่าง
ดว งคน
คนไหนซื้อเป็นเนาะกลับหัวกลับหางเลขเก้าเป็นเลขหกจั่งซี้กลับหัวกลับหางก็ได้เนาะค่ะ
คือเป็นกับผมกับ โอ้ถูก ครับ ได้
แต่ว่า FC เมื่อวานน่ะซื้อ57แต่ซื้อกับบนนะไม่ซื้อล่างก็มี
มี
น่ะ
คนยัง ทำให้คนอยากตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เนี่ย เราต้องซื้อตัดบนล่างเนาะค่ะ
ใช่ ครับ
ถ้าซื้อเป็นก็ถูกถ้าซื้อบ่เป็นก็บ่ถูกนะอยู่ที่ดวงคนคือกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ อยู่ที่ดวงเรา ดวงบ่คือกัน
ค่ะ ท้ายคลิป
ท้ายคลิปก็ขอบคุณ FC ที่มารับชมและมาติดตามช่างจรวดเนาะ
ค่ะ
อยากได้คลิปดีๆเลขเด็ดๆเลขที่กรองมาแล้วเหลือน้อยที่สุด
ค่ะ
ก็ติดตามช่างจรวดก็ ช่องเพชรพารวยแล้วก็นารีภักดีก็ที่มารับชมนี้ก็ให้มีโชคมีลาภ
ค่ะ ค่ะ
ให้สุขภาพแข็งแรงก็ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่าน
ค่ะ ค่ะ
ประสบเจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ครับแล้วก็มีโชคมีลาภ ที่อย่าลืมก็ให้สุขภาพแข็งแรงด้วยแล้วก็รับชมวันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของทุกท่าน
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะอากาศขอบคุณช่างจรวดเนาะค่ะเนาะที่เอาแนวทางมาปล่อยที่เอาแนวทางมาปล่อยเอามาแบ่งปันเนาะค่ะ FC เนาะค่ะผู้ใดที่ชอบเนาะค่ะผู้ใดที่เคยติดตามช่างจรวดเนาะค่ะก็สิรู้ว่าเลขเข้าหรือบ่เข้าเนาะค่ะเนาะ
เป็นแบ่งปัน ครับ ครับ
ผิดถูกอย่าว่ากันเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ
ครับ
เพราะว่าจะเข้าทุกวันทุกงวดมันก็
เขาก็อั้น
ค่ะ
ครับ
มันก็มีหลุดเนาะค่ะมีหลุดมีเข้าเนาะค่ะ
ครับครับ ครับ
อันนี้ก็เป็น เสียงจาก ช่างจรวดโดยตรงเนาะค่ะเนาะ
ตัวจริงเสียงจริงมาแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวว่าเห็นแต่กระดาษ ที่นำเสนอไม่เห็นตัวจริง
ค่ะ
นี่ครับตัวจริงจริง
อันนี้ก็
เลขไทยก็ มีเข้ามาหลุดแต่ก็เข้าเยอะเหมือนกัน ครับเลขลาวก็เข้าก็คืออาจจะมีหลุดมีเข้าเป็นธรรมดา
ค่ะ
ครับ ก็ถือว่า คือเข้าเยอะ
ค่ะ
กว่าหลุดตามหลักครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่มา เจอกันแล้วก็มาพูดคุยกันวันนี้
ค่ะ
ครับก็16กันยายนเนาะ
ค่ะ
ก็ทุกคนโชคดี
ค่ะ
ท่าน
เฮงๆมันๆร่ำๆรวยๆเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะกดกระดิ่งเพื่อที่ได้เห็นคลิป
ครับ
ใหม่ๆของช่างจรวดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ